สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะก็เตรียมส่งนะฮะส่งทีมงานของพี่ข้าวเหนียวนึ่งนะพี่สละนะครับ
มีของฝากกลับด้วยนะคะคุณป้าคุณป้าได้อะไร
โอ้ของฝากเพียบเลย
ด้วยไปให้ด้วย
น่ารักมากนะ
อ๋อลุงใช่ไหมโอ้ลุงคุณด้วยด้วยหอมนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อันที่สิบมาอีกนะ
จะพยายามค่ะ
พี่เขาบอกจะมาร้องเพลงอยู่นะ ลุงชมนะ
ไม่ไม่งานวันที่เก้าเราจะไม่จ้างนักร้อง
ลุงชมนะว่าร้องดีนะ เสียงดี
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลย
ลุงช่างนะ
เขาเล่นเองร้องเอง
อืมเสียงได้ตัวใหญ่
ด้วย
เสียงถึงพลังเสียงเยอะ ตัวใหญ่
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับผม
ขยะทองเงินขยะ
เพชรเออ
เก็บเลยลูก
กว่า
เดี๋ยวนี่จะกลับแล้วนะ
ตัวเล็ก
น่ารักมากนะคะแม่ค่ะใจดีด้วย
พี่มาตัวเล็กก็ปลาเล็กกว่าพี่คุณเท่ากันเลยกอดลงกอดลง
ไม่ได้ไม่ได้ภาพเลยว่าพี่อะหลงรักลุงหลงมันเข้าไป
อ้าว
รักกัน
ก็รักรักใครมันผิดด้วยเหรอใช่ไหมล่ะ
รักแบบน้องพี่นี่
ใช่
หัวหมุนเลยนะติ๊งตอง
รักพี่ได้ไหมน่ะรักพี่ได้ไหมอะเดี๋ยวรักพี่ก่อนรักรักพี่เดี๋ยวเขามาอยู่ใกล้เราแล้ว
ใช่รักเพราะว่าเขาดูแลลุงดูแลป้ารักทุกคนแหละเพราะว่าดูแลลุงดูแลป้าเขาเห็นหมดทุกคน ดูทุกคนยังจะร้อง
จะร้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่จะร้องพี่ดูทางนี้ก่อนซึมอีกแล้ว
ไม่พวกเราผูกพันกันไงยังไงก็
ค่ะโอ้ยพี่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 โอ้
มันบอกไม่ถูก
ไม่ใช้แล้วนะเนี่ยลิปสติกเนี่ยใช้แล้ว
ใช่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะอืม
อ๋อได้ได้เมื่อคืนใช่ไหม
คอกันเลยจ้า
ได้เมื่อคืนใช่ไหม
เมื่อคืนใช้เลย
อ๋อ
มันมันป่าวิชิตชีวา
ขอบคุณหลายๆครับ
ที่หิ้วไปเนี่ยจะตามอร่อยหรือเปล่า
อร่อยแน่นอนครับ
ปลอดภัยนะคะ
อร่อยแน่นอน
ปลอดภัยนะเดินทางปลอดภัยนะคะ
อย่าปล่อยให้เหี่ยว.